สวัสดีครับ ผมเฮง154 Car นะครับ คลิปนี้เหมือนเดิมครับ จะมารีวิวรถที่เราขายอยู่ตอนนี้ คันนี้ครับ Toyota Revo Open Cab นะครับ เกียร์ธรรมดาปี 2015 นะครับ รถมือเดียว แต่เลขไมล์แม่งน้อยเหลือเชื่อ ไมล์แค่ 8,000 โล ผมเองตอนไปซื้อเนี่ย ผมยังไม่เชื่อเลยว่า เฮ้ย รถไมล์แค่นี้มันจะมีจริงเหรอวะ แต่มีจริงครับ มีจริงๆ เอาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสภาพคันนี้เป็นไง นะเหมือนเดิมครับ รถวิ่งน้อยขนาดไหน ก็ต้องวัดให้ดูก่อนว่าเคยชนไหมนะ เอาละก็เครื่องวัดสีเนาะขอปรับเป็นมิลลิเมตรก่อนแล้วผมขอ zero calibrate ครับจึ๊บเซตศูนย์เครื่องก่อนเครื่องเป็นศูนย์แล้วนะ มาลองวัดกันเลย จุดแรก 0.20 0.21 0.17 0.22 0.18 0.20 0.17 0.15 0.17 0.18 0.18 0.15 0.20 0.19 0.18 0.20 โอเคก็แปลว่ารถสีบางเดิมทั้งคันทีนี้ขอมาเล่า story รถก่อน ก็ดูสภาพรอบคันไปด้วยก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยแล้วกันคือรถมันไมล์น้อยจัดอ่ะบางคนก็ยังคิดว่าเฮ้ยมันจริงเหรอว่าไมล์แค่นี้ นะครับอ่ะดูตรงนี้ก่อนนะอันนี้เป็นรอยนะครับเป็นรอยขูดเหตุผลเนี่ยที่รถมันวิ่งแค่นี้เพราะว่าเจ้าของแกขับรถไม่เป็น นี่ครับ รถมีริ้วรอยนะครับ เพราะแกขับเบียดประตูบ้านแกบ้างอะไรบ้างเนี่ย แกก็เลยไม่ขับ ผมถามว่าอ้าวพี่ แล้วพี่ซื้อมาทำไมอ่ะคือเขาเล่าให้ฟังว่า ตรงนี้มีแตกนิดหนึ่งนะคือเขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะตอนที่มันตัวนี้ออกใหม่ๆแกไปเดินห้างแล้วมีบูธมาเปิดแกเห็นว่าสวยแกก็เลยซื้อ นะครับ อันนี้เป็นรอยนิ้วรอยตรงนี้หน่อยนึงนะครับแกก็เลยซื้อ แล้วแกก็ ไปเรียนขับรถ พอไปเรียนขับรถเสร็จปุ๊บ ได้ใบขับขี่มาแล้วขับไปได้แป๊บหนึ่ง อันนี้นี่ครับแล้วก็ไปริ้วรอยตรงนี้นิดนึง แล้วก็แกก็เลย ไปทำงานประจำแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วหลังจากนั้นแกออกจากงานประจำต้องไปขับแกร็บหลังจากนั้นก็ไม่ได้ขับอีกเลย ไอ้วันที่แกมา ขายรถที่ร้านเนี่ย แกไม่ได้ขับมานะ แกขี่มอเตอร์ไซค์มาหาที่ร้านครับตามให้เราไปดูที่ร้านเพราะแกไม่กล้าขับรถแกเอง อ่ะโอเคมาดูยางกันต่อ ยางอันนี้ปี 2015 คู่ตัว นะครับผมให้ดูเลยว่าเนี่ยยางปี 15 คู่ตัวนะครับ มาร์คสีแดงของยางยังอยู่ นะครับ แม่งยางใหม่อ่ะ คือยางคู่ตัวแต่สภาพยางแม่งใหม่เพราะพี่ดูดอกยางดิ รถไม่เคยวิ่งแล้วดูข้างในครับ ดำสนิท มันเหมือนเป็นรถตัวโชว์อ่ะ แบบแล้วดูบันไดดิ บันไดโคตรใหม่ ยางหลังก็เหมือนกัน สีแดงก็ยังอยู่นะครับ สีเหลืองก็ยังอยู่แล้วดูดอกดิ โอ้โหแล้วดูคัสซีดิครับ ดำสนิทอันนี้เราไม่ได้พ่นกันสนิมนะสภาพอย่างนี้คือมาจากลูกค้าเราล้าง ขัดสีทำความสะอาดนิดเดียวเอง สภาพอย่างนี้เลย นะครับ ไม่น่าเชื่อรถเลขไมล์เท่านี้ไม่มีอยู่จริงในโลก ตั้งแต่ผมทำรถมาเนี่ยผมเคยเจอแค่2 คันนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับ ไม่น่าเชื่อรถแม่งโคตรใหม่ สภาพมันมีอยู่จริงไว้ไมล์แค่ 8,000 จริงๆตั้งแต่ผมทำรถมาเนี่ยผมเคยเจอรถไมล์น้อยเว่อร์ๆขนาดนี้แค่2 คันในชีวิตคันแรกเป็นของหมอคันที่2เป็นของพี่เขานี่แหละ รถมีแค่ 8,000 โอ้ นี่ครับ วัดสีแล้วบางรอบคันที่เหลือก็ไม่ต้องดูแล้วแหละเดิมแล้วล่ะเดิมแน่ๆดูดิ นะครับสติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบ รถโคตรใหม่อ่ะดู mark ดูอะไรพวกนี้ยังอยู่ครบหมดเลยอ่ะ นั่นน่ะ ป้ายมกสีฟ้าเพลทนะครับดูห้องเครื่องดิ โคตรเนียน เนียนจริง เนี่ย ดูคาน นะครับ L R ครบ สุดสภาพแม่งสุด สุดจริง คันนี้เห็นไหมดูหัวมานี่ครับน็อตยังอยู่เลยอ่ะ นี่เนี่ยยังอยู่ทุกอย่างเลยมาร์ค คือถ้าใครชอบรถไมล์น้อยๆ นะครับ ไมล์น้อยจัดๆเนี่ย ต้องคันนี้ ผมบอกเลย มันต้องคันนี้ นะ อ่ะมาดูภายในบ้าง นี่ ถุงยังอยู่ เปิดมากลิ่นคือป้ายแดงครับบอกเลย เบาะไม่มีขาด จะขาดยังไงวิ่งแค่ 8,000 โอ้โห เนี่ยดูดิเบาะแม่งแบบ คือ เหมือนรถตัวโชว์อ่ะ เหมือนคุณได้ซื้อรถตัวโชว์ไปอ่ะในราคาเหลือแค่ครึ่งเดียวอ่ะ ดู ขาเบาะครับไม่มีแม้แต่สนิมอ่ะ ดูดิ ขาเบาะโคตรเนียนเนี่ยผมถ่ายให้เห็นใต้เบาะเลยนะ ดูเข้าไปข้างในดิ โคตรเนียน ไม่รู้จะอธิบายว่าไงอ่ะคือแม่งตื่นเต้น ดูเนี่ยอ่ะ ภายในโคตรเนียน โอ้ ใหม่จริง ใหม่จริงใหม่เวอร์เลย นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดู เอกสารคู่ตัวรถกัน นะ คู่มือแน่นอนต้องมีอยู่แล้ว นะครับ มีอยู่แล้วใบ ออกศูนย์อะไรต่างๆมีอยู่แล้วแล้วก็ประกันอะไรต่างๆแล้วก็ นี่ภายใน สุดจริง สุดจริงดู นี่ครับ ไม่มีแม้แต่สนิม ไม่มีแม้แต่สนิมไม่มีรอยเลย อะไรเลย นี่ครับเปิดมา เบาะหลังตรงแคปนั่ง สุดจริง สุดจริง นี่ครับดูบันได ดำสนิท ดูคัสซีฝั่งนี้บ้าง นี่ครับ เราไม่ได้พ่นกันสนิมนะอันนี้คือเราปล่อยมาเดิมๆอย่างนี้เลยนะ สภาพนี้เลยนะ ผมว่าแม่ง1 ใน 1,000สภาพนี้เอาจริง ยางฝั่งนี้เหมือนกันขนยางยังอยู่เห็นไหม แต่เป็นล้อกระทะนะ คืออย่างนี้ผมต้องบอกก่อนว่า ผมมาตั้งขายในสภาพนี้ให้เห็นกันดิบๆเพื่อพิสูจน์ไปเลยว่าเฮ้ยรถ สภาพนี้ไมล์แค่นี้ มันมีจริงนะ แต่ถ้าเกิดไอ้ริ้วรอยเล็กๆน้อยๆเนี่ย ถ้าท่านเราเก็บให้ก็โอเคเราทำให้ ยางหรืออะไรจะให้เราเปลี่ยนเราก็ทำให้แต่ถ้าใครจะตัดสดไปแล้วบอกเอ้ยขอเป็นส่วนลดได้ไหมเราไปเก็บเองได้ เราให้ท่านได้ เอาล่ะโอเคเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ1 2 3เสร็จละ นี่ครับไมล์ 8,346 พูดตรงใครดูคลิปก็ไม่เชื่อว่าไมล์มันแค่นี้จริงเหรอวะ แต่อยากให้มาดูรถจริงครับ ท่านจะรู้ว่ารถ 10 ปีไมล์แค่ 8,000 แม่งมีจริง เขาเปิดมานี่คือกลิ่นป้ายแดงเลยนะครับอันนี้ก็เป็นจอของเขาแล้วก็ระบบแอร์ แล้วก็เป็นเกียร์เป็นระบบ Eco Mode Power Mode นะครับ คือทุก อย่างมันเนียนจริงนะ เนียนจนแบบ คือคิดอยู่เฮ้ยมันไมล์แค่นี้จริงเหรอวะ แต่ถ้าท่านเห็นท่านจะเชื่อนะครับ แล้วก็นี่ ระบบกระจกต่างๆไฟฟ้าหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเร่งให้ฟังเสียงเครื่องนะครับ เสียงดีครับเสียงเครื่องดีเลยทีเดียว ก็มัน ไม่รู้จะพูดไงอ่ะ รถใหม่แค่นี้สภาพขนาดนี้มันก็ต้องดีอยู่แล้วล่ะนะโอเคเดี๋ยวว่าดึงก้านวัดน้ำมันให้ดูนะครับ นี่ไม่มีควัน โอ้ สุด โอเคดูจบแล้วอยากได้ไปใช้ต้องทำยังไง ก็เอาอย่างนี้ ก็ตอนนี้ผมตั้งราคาเบื้องต้นของคันนี้ไว้ 355,000 ก่อนคือเหมือนคุณซื้อรถตัวโชว์อะ แต่ราคาแค่ครึ่งเดียวจากป้ายแดงอะนะผมก็ตั้งไว้ราคาตรงนี้ก่อนแต่ถ้าท่านมาดูรถแล้ว บอกว่าเฮ้ย อยากให้เก็บงานให้ สีต่างๆเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรเรายินดีทำให้หรือถ้าท่านจะขอเป็นส่วนลดไปแล้วไปเก็บเอง ก็ได้มาคุยกันที่รถนะครับก็เรื่องราคาเนี่ยอยากให้คุยกันที่รถประเภทถามว่าเอ้ยรถเน็ตได้เท่าไหร่เน็ตได้เท่าไหร่คือผมขออนุญาตไม่ตอบนะครับเพราะว่า คือคุณยังไม่ได้ดูรถอ่ะคุณยังไม่เห็นของอ่ะจะต่อเอาถูกอย่างเดียวอ่ะ ผมคนขายของมันก็รู้สึกแบบ ไม่รู้จะพูดยังไง มันจะตอบไปก็ยังไงอยู่เพราะว่าตอบไปแล้ว คุณก็ไม่มา หรือมาแล้ว ก็มากดราคาอีก มันก็ ของซื้อของขายนะก็อยากจะให้เข้าใจกัน นะครับ โอเคตามนี้ส่วนถ้าใครอยากจะจัดไฟแนนซ์ก็ทำได้ฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อนเดือนหนึ่งประมาณสัก 7,000 บาทนะครับ ถ้าการจัดไฟแนนซ์เนี่ยถ้าคุณไม่เอาส่วนลดเราก็จะเปลี่ยนสีให้เปลี่ยนยางให้เช่นกัน นะครับ แล้วก็ ส่วนเรื่องเลขไมล์เรารับประกันให้ว่าแท้แน่นอนนะครับ ถ้าท่านไป ตรวจสอบเจอที่ไหนว่ามีการปลอมไมล์หรืออะไรเราซื้อคืนเต็มจำนวน บวกค่าเสียหายให้ด้วยคันนี้นะครับ ก็คือเรามั่นใจเพราะเราเช็คมาแล้วเพราะนั้น <laughs> ก็เราเองก็กลัวเหมือนกันว่ารถไมล์น้อยขนาดนี้เฮ้ยมันมีจริงวะแต่สภาพมันมีจริง นะครับก็อย่างที่เล่าให้ฟังเจ้าของเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาขายที่ร้านอะเอาง่ายๆแกไม่กล้าขับรถอะ เพราะว่าแกขับไม่ค่อยเป็นมันก็เลยริ้วรอยอยู่ประมาณเนี้ย นะครับสุดท้าย ก็ถ้ามีข้อซักถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถคันนี้นะครับ จะโทรมาคุยกันหรือจะแอดไลน์มาคุยกันก็ได้นะครับช่องทางการติดต่ออยู่ท้ายคลิปนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ